Yeah.
วันนี้เรามารับรถคันนี้ไปล้างนะฮะ นี่โคตรเท่ นี่ฮะ
เหลือ
เรา
นี่น้ำมันแบบ
จะออกไปดวงจันทร์นะครับ Go with Moon BUG Mooneyes นะครับ
น้ำมันขับไปนี่ได้เลยขับไป เชียงใหม่ไปกลับได้เลย
นี่ ไปกลับเชียงใหม่แล้ว โอ้โห
ปกติมันเป็นไฟฟ้า
ดู นี่ระบบอัด
แบตมันหมด แย่แล้วแย่แล้ว
ติดไม่ติดติดไม่ติดติดไม่ติด
ไม่ใช่วันของเองละ
<laughs> เอาติด ต้องติดแล้ว ไม่ติดได้ไง แม่งโคตรเท่ ไปครับ ชึบ โอ
เป็นโควิดหายยังอ่ะ
้ หายแล้ว
เอาละ หายแล้วเหมือนกัน
โอ้โห นี่เรา กำลังเอารถไปล้างครับ นี่ โอ้โห ช่วงล่าง โคตรดี
โอลินโอลิน
โอลิน
โอลิน PVC มีวะรุ่นนี้
ไปครับ
จับดีๆนะเดี๋ยวออกถนนใหญ่เดี๋ยวจะออกเกียร์ จับล้อดีๆเดี๋ยวล้อหลุด
โอ้โห ไปครับไปครับ
ดูโอ้โหโค้ง stage 8ตามไม่ทันเลยข้างหลังนี่ไงโอ้โห เอฟ
ฮะ
พวกพี่ตั้มเล่นบาสกันอยู่
เราต้องแฮร์สักทีว่ะพี่
นะ
เราต้องแฮร์สักที
เราไปวนตรงนี้รอบนึงหน่อยหน่อยเดี๋ยวรีบไป เดี๋ยวรีบไป
อย่ารีบไปอย่ารีบไป
เดี๋ยวหน่อย
เราจอดขวางนี่เลยดีกว่า โอ้โหดู นี่ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ จากที่ขับ มานี่เป็นไงฮะ feel รถ
อย่างเฮีย ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ช่วงล่างเป็นไง
อย่างเฮียกึกกักกึกกัก
โอ้โหอันนี้รถอะไรพี่
รถเต่าเอามาแบบเลาะซุ้มโหลดหลังคา ยังไม่ย่น body
ยังไม่ย่น body
stage 2
stage 2เมื่อกี้ขับตามมาเป็นไงพี่
โอ้คนมองเต็มเลย
จริงเหรอ
ยกนิ้วให้ด้วย
นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
แล้วกินอะไรไหมยังอ่ะ ฮะ
กินมาแล้วหน่อยนึง
เกี่ยวถึงเฮ้ย คุณไมโครโฟนผม ไอ้เหี้ย รอหัวกุดเลย ไม่รู้พี่แกหิวมาจากไหนนะครับกินไมโครโฟนเราซะแล้ว <laughs> นี่มาดูรถ VW BUG นะครับที่เป็นสไตล์ Mooneyes นะนี่ถ้าใครเล่นรถเหล็กอ่ะ ของ Hot Wheels อ่ะก็จะมีตัวนี้เลย ลายแบบนี้เลยท่อแบบนี้เลย หลังคาเปิดประทุนแบบนี้ด้วย ตัวท่อตัวเครื่องเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของ Hot Wheels นะ ในที่ร้านผมอ่ะจะมีอยู่คันหนึ่ง แต่ไม่ใช่รถจริงนะ เรามีเป็นรถเหล็กแต่ไม่ใช่ลาย Mooneyes นะครับ เป็นลายอีกอันนึงผมจำไม่ได้ว่าลายอะไรนะฮะนี่ อันนี้เสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ไปล้างที่ร้านกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย สังเกตนี่ โอ้โห คราบ มือช่าง น้ำมันอะไรเต็มหมดแล้วฮะ หลังจากที่เราเคยเคลือบ coating SITD Matte ไปนะฮะ ตอนนี้นี่หลังจากออกจากอู่มานี่คราบพวกนี้เต็มเลย เดี๋ยวเรากลับไป clean ที่ร้านกันนะครับ สวัสดีครับ ผมนัท 3000G นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ 3000G กระพึกกับห้องโฉมใหม่ของเรานะครับ และนี่ข้างหลังผมเป็นคิวแรกนะครับ กับห้องโฉมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ VW BUG นะครับ คันนี้เคยเคลือบเซรามิกกับเราไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เขาทำเสร็จสมบูรณ์ก็คือเป็นโฉมสุดท้ายของเขาแล้ว ก็ตามสภาพนะฮะ เพราะว่าหนึ่งเลย รถผ่านการประกอบมาเนี่ยคราบน้ำมันคราบมือช่างต่างๆ หรือคราบสิ่งสกปรกที่เกิดขึ้นบนตัวรถนะฮะ ตอนนี้เราก็เลยต้องมา clean ผิวใหม่ทั้งหมด แล้วก็เคลือบ protection ลงไปใหม่นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าคราบต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นี่ สิ่งที่เปลี่ยนมาจาก เดิมนะฮะครั้งแรกเนี่ยนี่ ยางกับล้อนะฮะข้างในล้อแม็กคันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว แต่นี้ก็ใช้ฝาครอบมาอยู่นะฮะก็เลยจะมองไม่เห็น แล้วก็ ยางนี่ก็ สั่งมาใหม่ได้ข่าวว่าแบบ รอนานมากนะคือ พี่อ๋องก็สั่งมาเป็นปีอ่ะ กว่าจะได้นะฮะยางชุดนี้นะครับที่เป็นขอบริมขาวโดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่หนักใจนี่ คราบต่างๆเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่ ตัวห้องเครื่องด้วยโอ้ตัวห้องเครื่องนี่พี่อ๋องเขาเก็บมาใหม่นะตอนแรกยังไม่มีท่อกับชุดฝาครอบสายพานนะ นี่ทำมาใหม่หมดแล้ว แล้วก็โอ้ ตัดกระจกมาใหม่นี่นานี่ตอนแรกเป็นอะคริลิกครับ นี่ก็ตัดกระจกเข้าไปใหม่นะฮะ ตัวคราบสะสมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาเฉพาะของตัว Nanolex นะครับเป็นตัว Profess P-Wash นะครับเป็นการ clean คราบต่างๆพวกนี้เอาออกให้หมดนะครับก็จะเหมาะกับผิวที่เป็นผิว matte อย่างเงี้ย ก็คือจะไม่ทำให้ผิว matte เกิดอันตรายเดี๋ยวเรามาดูฝาข้างในกันนะครับ ชึบ ชุบ นี่ โอ้โห ตายแล้ว เขอะมาเชียว เฮ้ยแต่ดูดีนะคือ เรียบร้อยกว่าคราวที่แล้วค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องมาล้างคลีนทำความสะอาดพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นการเก็บ detail ก็คือฟื้นฟูชุดใหญ่แหละ ง่ายๆครับ เริ่มแรกเดี๋ยวผมมาผสมน้ำยาก่อนนะครับก็ อย่างที่บอกผมจะใช้ตัว P-Wash นะครับ นี่ เป็นตัวสเปรย์นะครับที่เอาไว้ล้างรถสีแมตต์โดยเฉพาะนะฮะ ชื่อน้ำยาที่ผมใช้ผมจะใช้ประมาณ50ประมาณนี้ เติมน้ำเข้าไป โอเค คราวนี้นะครับ ก็จะ ฉีดล้างรถที่ สกปรกแบบนี้ได้แล้วก็คือจะล้างคราบพวกน้ำมันมือช่างอะไรต่างๆนะครับออกทั้งหมด ได้ด้วยตัวนี้เลยนี่ Nanolex Professional P-Wash นะครับนี่จากเยอรมนี ชับโพ เรียบร้อย เริ่มแรกก็เดี๋ยวมาสเปรย์พวกคราบตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็สเปรย์ให้ทั่วรถเลยเพราะว่ามันมีคราบสะสมเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะเราก็ต้องคลีนคราบพวกนี้ออกให้หมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นคราบไหลไหลออกมา สิ่งสกปรกต่างๆมันก็จะสลายคราบเองออโต้เลย อันนี้เราก็มา mix น้ำยานะครับเป็นตัวโฟมนะฮะ P-Wash ก็จะช่วยดึงคราบได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมไดลูทมาแล้วเรียบร้อยก็คืออัตราส่วนก็1:20นี่ก็จะมาแปรงปัดคลีนคราบพวกที่มันลึกๆนะ ก็จะเน้นตามทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่ดูคราบเนี่ย เห็นไหมไหลออกมาแบบเป็นขี้โคลนออกมาเลยนะเห็นไหมเนี่ย ตัวขี้โคลนก็คือมันจะทำการออกไซด์กับตัว พื้นผิวเลยนะนี่เห็นไหมไอ้ฟ้าๆที่มันเคลือบยางอยู่อะ ที่มันเป็นตัว เขาเรียกอะไรป้องกันยางอะฮะไม่ทำให้ ตัวยางมันเก่าอะนี่ตัวเคลือบมันอะเห็นปะ เราคีนปุ๊บหลุดเลยนะอันนี้เรายังไม่ได้ใช้น้ำยาล้างล้อเลยนะ เห็นไหม นี่แต่ตอนนี้เราจะมาแปรงตัวที่เป็นแบบตามขอบพวกนี้ก่อน เพื่อคีนคราบให้มันฝังแน่นๆนะครับ มาล้างข้างในกันต่อ นี่เราได้ล้างคลีนพวกข้างในอ่ะมาดูนี่ข้างใน ก็จะล้างคลีนทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ตัวน้ำยาที่เราใช้เราก็ใช้เป็นตัววิวเปลี่ยนเป็นตัววิวคลีนละ เป็นตัวล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวล้อแม็กนะฮะ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ผิวเหลือง ใหม่เลย ไร้คราบ นี่ ดูยางดูยาง โอ้โห จากฟ้าฟ้านะหายเกลี้ยง ดูข้างหน้านะครับ นี่ อันนี้คือเราใช้ตัววิวคลีนของ Nanolex นะครับ คลีนเกลี้ยงเลย ใน โซนเก็บของข้างหน้าแต่ตอนนี้ไม่ใช่ที่เก็บของแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเลื่อนไปเป่าที่ช่องเช็คกันนะครับ เป่าเลย ตอนนี้เราเลื่อนมาที่ห้อง coating แล้วนะครับ เราก็จะมาดูแลรักษาผิว matte ตัวนี้ต่อนะครับ เพราะว่าคันนี้เคย coating ไปแล้วหนึ่งเลยอายุการใช้งานของ coating ของ Nanolex นะครับ 3 ปีเต็มๆเลยนะอยู่ได้ ทีนี้เราก็เลยต้องบำรุงรักษาต่อด้วยตัวนี้เลยนี่ครับ Matte Spray Sealant นะครับ ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูเม็ดน้ำแล้วก็ผิวสัมผัสที่เรียบเนียนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย เราใช้เล็กน้อยนี่ โอ้โหเป็นไง ทีแรกที่เราลงไปนะมันจะดูฉ่ำๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราเช็ดแห้งไปแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาเป็น character ผิวที่เป็นตัว matte เหมือนเดิม ก็คือหนึ่งเลยมันไม่ทำลาย character ของผิวด้านนะครับ นี่เห็นไหม สัมผัสนะ เรียบเลย ทีแรกเลยนะ นี่แก้มยางนะครับ มีความแบบใหม่ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ clean เกลี้ยงเลยนะ แล้วก็มุมนี้โซนเดียวกันนะครับ ตอนแรกเป็นคราบดำมากเลยนะครับ แล้วก็ โซนด้านบนเป็นรอยมือช่าง ต่างๆ ตัวนี้เรา clean ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่อันนี้คือหลังทำนะ โอ้โห แตกต่างจากเดิมไหม เดี๋ยวเรามาดูโซนข้างในกันนะครับ ว่าหลังล้างแล้วเป็นยังไง โอ้โห นี่เดี๋ยวส่องไฟให้ดูเลยนะครับ เพราะตอนนี้มืดแล้ว นี่ข้างในเราเก็บพร้อมโชว์เลยนะ นี่คือการเก็บ detail ข้างในห้องเก็บของนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบน เราก็ clean ให้เกลี้ยงแล้วนะครับรายละเอียดคร่าวๆ detail คันนี้นะครับ เราเก็บฟื้นฟูทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิวภายนอกนะครับ แก้มยางผ้าหลังคา ผ้าหลังคานี้แตกต่างกันตอนแรกเยอะเลย ตอนแรกนี่เป็นขนแมวเนี่ยติดเต็มผ้าใบเลยนะ นี่เราก็คีนแล้วก็ฟอกทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่ตัวเครื่องยนต์นะครับ หลังล้าง สำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะครับ ติดต่อเราได้ทั้ง2สาขาเลยนะครับ 3000G กาลพฤกษ์และก็ 3000G เลียบด่วนรามอินทรานะครับ วันนี้เราลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วจ้า
Yeah. Naive. Goon Tracks. A SoulChef production. Got me like, don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me have the mic. I'm getting older, I'm no longer the young pro, so ain't no little kid gonna tell me I'm done for. And you ain't even worth it to rhyme to. Just thought I'd go and leave a little note to remind you, in case you wanna stir the pot up, cause a little drama you don't really wanna battle. Lots of things you never thought of and I never seen. You caught a line and became a fiend. My dope rhyme like amphetamine. You had a dream, the type to make you think you fall through. Who you think you are, you ain't too big to sock to. I kick one, I grab the mic and I spit some. Try to share the soul laying low in my system. And say whatever, it just don't matter anymore. I know my future is destined to carry on. There's no baggage, it's heavy on. My shoulders are very strong, you know. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me have the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me grab the mic. Don't wanna write this down, I wanna say it while it's like this now, so let me have the mic.